มารับรถอะครับ อ๋อ รถวิบากเหรอ อ๋อ ใช่แล้วครับช่าง อ๋อ จอดอยู่ด้านหลังอะเสร็จแล้วนะโอเคเอาตังค์มาจ่ายด้วยล่ะ โอเคครับช่าง เดี๋ยวผมไปเชงมาก่อนละกันนะ ว่าแต่ค่าเสียหายเนี่ยเท่าไหร่เหรอ อืม เอาสักสิบล้านละกัน โอ้โหสิบล้านเลยเหรอพี่ โอ้ my gosh เออ เอาเถอะน่าเชื่อช่างดิ ช่างจูนเต็ม โอเค โอเคสิบล้านก็สิบล้าน แต่ว่ารอหน่อยแล้วกันนะ อืม ขอไปกินทรงเชงก่อน โอ้โห นี่มันรถวิบากที่ช่างทำใช่ปะโอ้ใช่แล้วพ่อหนุ่มอืมใส่ท่อหนูรับลูกกาด้วยเนี่ย โอ้โห my gosh เออว่าแต่ช่างใส่ลูกอะไรให้ผมเนี่ย เออ ก็ลูกพันน่ะ เฮ้ย ลูกพันเลยเหรอ ใช่แล้วพ่อหนุ่ม ถ้าไม่เชื่อก็ดูลูกเดิมดิ ลูกเดิมก็ห้าร้อยแล้ว ไหนอะเฮ้ย โอ้โอ้เนี่ยนะลูกเดิม ใช่แล้วพ่อหนุ่มนั่นแหละลูกเดิมโอ้โหอันนี้ขนาดลูกห้าร้อยนะ โอ้โหนี่นี่ช่างใส่ลูกพันให้ผมเลยเหรอใช่แล้วพ่อหนุ่มโอ้โหเดี๋ยวนะลูกพันลูกพันอยู่ในนี้ได้ไงโอ้โหโอ้ยไม่ต้องสงสัยมากไอ้พ่อหนุ่มลองขี่ดูว่ามันแรงหรือเปล่าโอเคโอ้โหเสียงโคตรเพราะอะช่างไหนลองเบิ้ลดูดิเออ เออทำไมเสียงแปลกๆนะช่างโอเคเดี๋ยวเรามาลองรถของเรากันเลยดีกว่ามาอืมมันจะแรงแค่ไหนกันเชียววะวิบากเนี่ยไหนลองหน่อยดิโอ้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 อุ้ย